สวัสดีครับผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับผมวันนี้ต๋องจะพามาชมรถที่ประกอบ พร้อม ตกแต่งพร้อมส่งนะครับผมนะจะเป็นรถตู้ทึบนะครับ ขนาดความสูงสองเมตรสิบ นะครับผมนะฮะทำช่วงล่างนะครับสามารถรองรับได้สามตันถึง สามจุดห้า ตันนะครับ อ่ามาชมกันนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับจัดทรงนะครับ อ่ายางหน้าเนี่ยเป็นสองห้าห้าห้าศูนย์ นะครับผม อ่า นะอันนี้ประกอบเบ็ดเสร็จเสร็จสรรพเลยนะครับผมนะลูกค้าไม่ต้องไปทำนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นล้อแม็กบรรทุกนะครับผมนะจากแอตเลนโซนะครับ อ่า ขนาดสิบห้านิ้วนะครับ ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังช่วงล่างกันดูตู้ทึบก่อนนะครับอ่าตู้ทึบเนี่ยงานเราดีๆนะครับผมนะกรแบบ กรนี้ใช้อย่างดีนะครับ อ่า อ่า ประกอบอย่างดีเลยนะครับ อ่ามาชมช่วงล่างนะครับที่ว่าบรรทุกได้สามตันนะครับสามตันหนึ่งสามตันห้านะครับขึ้นโช้คไขว้นะครับโช้คเล็กๆนี่คือโช้คเดิมนะครับเราขึ้นกลับขึ้นไขว้นะครับ อ่า อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบ feel แบบขับแบบนุ่มๆนะครับผมนะก็จะมีแหนบนุ่ม ซ้อนให้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแหนบสิบสองมิลนะครับผมนะ สิบสองมิลนะฮะข้างละสี่แผ่นแล้วก็มีแหนบนุ่มด้วยแล้วครับแล้วก็แหนบซ้อนนะครับ นี่นะฮะอันนี้วิ่งได้สบายนะครับสามตันนะครับ งานเพลาเดิมนะครับ ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับผมอ่าดูคานที่รองรับด้านล่างครับหนามากนะครับ คานรองรับหนามากแข็งแรงนะครับนะใช้ยาวๆนะครับผมนะ ทำกับต๋องโตโยต้าตัวจริงใช้ยาวๆนะครับ นะ โปรโมชั่นออกรถนะครับไม่ต้องใช้เงินนะครับอ่า ใช้เงินแค่ สี่พัน บาทป้ายแดงก็สามารถออกรถได้ นะครับ สอบถามได้ครับจะส่งทั่วประเทศนะครับผม สอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด เก้า เก้า นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมส่งลิงก์ใต้ไลน์นะครับมี Facebook มี ไลน์ นะครับผมให้ อ่าลูกค้าได้ติดต่อนะครับผมนะ อ่านะครับผม ก็ฝากไว้นะครับติดตามต๋องโตโยต้าตัวจริงฝากกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ